เป็นความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่ม3ตั้งตอนที่ เรื่องของวินัยของภิกษุณี อันธการวรรคที่2วรรคว่าด้วยเวลากลางคืน สิกขาบทที่1ห้ามยืน หรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่มืด นางภิกษุณีบางรูป ยืนบ้างสนทนาบ้าง กับบุรุษ2 ต่อ 2ในราตรีอันมืด มิได้ตามประทีปพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่2ห้ามยืนหรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่ลับ นางภิกษุณีบางรูปยืนบ้างสนทนาบ้างกับบุรุษ2 ต่อ 2ในที่ลับ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่3ห้ามยืนหรือสนทนา2 ต่อ 2กับบุรุษในที่แจ้ง นางภิกษุณีบางรูปเห็นว่าห้ามทำเช่นสิกขาบท ที่2ในที่ลับ จึงยืนบ้างสนทนาบ้างกับบุรุษ2 ต่อ 2ในที่แจ้ง มีผู้ติเตียน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่4ห้ามทำเช่นนั้นในที่อื่นอีก นางถุลละนันทาภิกษุณี กับบุรุษ2 ต่อ 2ยืนอยู่บ้างสนทนากันบ้างกระซิบที่หูกันบ้าง ส่งนางภิกษุณีที่เป็นเพื่อน ไปเสียบ้าง ในถนนรถบ้าง ในถนนตันบ้าง ในทางแยกบ้างมีผู้ติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติแก่นางภิกษุณีผู้ทำเช่นนั้น สิกขาบทที่5ห้ามเข้าบ้านผู้อื่น แล้วเวลากลับไม่บอกลา นางภิกษุณีบางรูปไปฉันประจำในบ้านหนึ่ง วันหนึ่งเมื่อฉันเสร็จแล้วก็หลีกไป โดยไม่ได้บอกลาเจ้าของบ้าน นางทาสีขวาดบ้าน จึงเอาเครื่องลาดใส่ลงในภาชนะ เจ้าของบ้านไม่เห็นเครื่องลาดจึงถามเอากับนางภิกษุณี นางภิกษุณีตอบว่าไม่ทราบเขาก็ทวงเอากับนางภิกษุณี บริภาษเอาแล้วตัดการถวายอาหารประจำ ภายหลังคนทั้งหลายพบเครื่องราชนั้นในภาชนะ จึงให้เจ้าของบ้านไปขอขมานางภิกษุณีนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้เข้าไปสู่สกุล ก่อนเวลาอาหารคือก่อนเที่ยง นั่งบนอาสนะแล้วไม่บอกลาเจ้าของบ้านก่อนหลีกไป สิกขาบทที่6ห้ามนั่งนอนบนอาสนะโดยไม่บอกเจ้าของบ้านก่อน นางทุลนันธาภิกษุณีเข้าไปสู่สกุล ในเวลาหลังอาหารคือเที่ยงไปแล้ว ไม่บอกเจ้าของบ้าน นั่งบ้างนอนบ้างเหนืออาสนะ มนุษย์ทั้งหลายละอายนาง ก็ไม่นั่งไม่นอนเหนืออาสนะ เกรงจะเป็นการ ตีเสมอ และพากันติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีที่เข้าสู่สกุล ในเวลาหลังอาหารไม่บอกเจ้าของบ้านก่อน นั่งหรือนอนบนอาสนะ สิกขาบทที่7ห้ามปูลาดที่นอนในบ้านโดยไม่บอกเจ้าของบ้าน นางภิกษุณีหลายรูปเดินทางไปสู่กรุงสาวัตถี ในระหว่างทางแวะขออาศัยพัก กับสกุลพราหมณ์แห่งหนึ่ง นางพราหมณีขอให้รอจนกว่าพราหมณ์ผู้สามีจะกลับมา นางภิกษุณีก็ปูลาดที่นอนด้วยคิดว่าจะรอแล้วนั่งบ้างนอนบ้าง พราหมณ์นั้นมาในเวลากลางคืน ถาม ทราบความแล้วสั่งให้ไล่ออกไป พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณี ผู้เข้าสู่สกุลในเวลาวิกาล ไม่บอกเจ้าของบ้านก่อนปูลาด หรือใช้ให้ปูลาดที่นอนแล้วนั่งหรือนอน สิกขาบทที่8ห้ามติเตียนผู้อื่น ไม่ตรงกับที่ฟังมา นางภัททากาปิลานีเห็นสิทธิ์ที่ตนเป็น อุปัชฌายะบวชให้รับใช้ดีจึงกล่าวกับนางภิกษุณีทั้งหลายว่าแม่เจ้าทั้งหลาย นางภิกษุณีนี้อุปถากเราดี เราจักให้จีวรแก่เธอ นางภิกษุณีนั้นก็เที่ยวพูดยกโทษกับผู้อื่นด้วย ถ้อยคำประชด ที่ถือมาผิด จำมาผิดว่า ได้ยินว่าข้าพเจ้าอุปถากแม่เจ้าไม่ดี แม่เจ้าจึงไม่ให้จีวรแก่ข้าพเจ้า ความทราบถึงพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุผู้ยกโทษผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่ถือ มาผิดหรือทรงจำผิด สิกขาบทที่9ห้ามสาปแช่ง ด้วยเรื่องนรกหรือพรหมจรรย์ ของของนางภิกษุณีหลายรูปหาย นางภิกษุณีจึงพากันถามนางจันทกาลีภิกษุณีว่าเห็นบ้างไหม นางจันทกาลีภิกษุณีก็สาปแช่งตัวเองสาปแช่งผู้อื่นว่าถ้าข้าพเจ้าเอาของไปขอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ขอให้ตกนรก ถ้าใครหาความไม่จริงก็ขอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์ให้ตกนรกพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณีผู้สาปแช่งตัวเองหรือผู้อื่นด้วยนรกหรือพรหมจรรย์ สิกขาบทที่10ห้ามทำร้ายตัวเองแล้วร้องไห้ นางจันทกาลีภิกษุณีทะเลาะกับนางภิกษุณีอื่นๆก็ตีอกชกหัวแล้วร้องไห้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณี ผู้ทำร้ายตัวเองแล้วร้องไห้